แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่มหนึ่ง ชั้นประถมศึกษาปีที่หก หน้าสิบหก อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ แบบฝึกหัด หนึ่งจุดหก หาหรม.ของจำนวนที่กำหนดโดยการหาตัวหารร่วม ข้อหนึ่ง สิบห้า และห้าสิบ จำนวนนับที่หาร สิบห้า ได้ลงตัวได้แก่ หนึ่ง สาม ห้า และ สิบห้า จำนวนนับที่หาร ห้าสิบ ได้ลงตัวได้แก่ หนึ่ง สอง ห้า สิบ ยี่สิบห้า และ ห้าสิบ ตัวหารร่วมของ สิบห้า และ ห้าสิบ ได้แก่ หนึ่ง และ ห้า เราดูจากสองบรรทัดด้านบนนะคะ ที่เหมือนกันก็มี หนึ่ง นะคะ แล้วก็ ห้า เพราะฉะนั้นตัวหารร่วมของ สิบห้า และ ห้าสิบ ได้แก่ หนึ่ง และ ห้า นะคะ ตัวหารร่วมที่มากที่สุดของ สิบห้า และ ห้าสิบ คือ ห้า มาจากบรรทัดที่สามนะคะ ที่เหมือนกันคือ หนึ่ง และ ห้า ตัวที่มากที่สุดก็คือ ห้า นั่นเอง ดังนั้นหรม.ของ สิบห้า และ ห้าสิบ คือ ห้า ตอบ ห้า อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่มหนึ่ง ชั้นประถมศึกษาปีที่หก หน้าสิบหก